ไปแล้วนะแวบ
สวัสดีค่ะปหนึ่งที่น่ารักทุกคน วันนี้บองมาพร้อมคุณครูอีกแล้ว บองชอบอ่านหนังสือไหมคะ
บองชอบอ่านหนังสือนิทานที่คุณครูซื้อมาให้บองอ่านทุกคืนก่อนนอนเลยค่ะ
แล้วเมื่อไหร่บองจะมาเล่านิทานให้น้องปหนึ่งฟังล่ะ
ก่อนค่ะให้บองอ่านเยอะๆก่อนตอนนี้บองยังจำไม่ค่อยได้เลยคุณครูช่วยด้วยคุณครูช่วยด้วย
ให้คุณครูช่วยคุณครูช่วยเล่าเหรอคะวันหลังนะเดี๋ยวบองเอานิทานที่คุณครูให้เอามาอ่านให้น้องฟังนะวันนี้เรียนก่อน วันนี้เรียนสระอะไรนี่คุณครูจะสอนสองสระเลยค่ะสระแอะกับสระแอ
กับสระแอตอนนี้บองไปอยู่ที่ตัวเองก่อนนะคะให้คุณครูสอนก่อนบองจะไปนั่งแอบฟังเงียบๆ
รู้หน้าที่ได้ค่ะเอาไปอยู่ที่ตัวเองก่อนไปอ่ะบองไปอยู่ที่แล้วเอามาเรียนกันต่อค่ะวันนี้คุณครูจะสอนสระสองสระเลยแล้วก็มีตัวสะกดด้วยนั่นคือสระแอะกับสระแอทำไมวันนี้มีสองสระเลยเพราะว่าสระแอะที่มีตัวสะกดเนี่ยมีอยู่ไม่มากนะคะคุณครูก็เลยเอามารวมกับสระแอแต่นักเรียนต้องตั้งใจดูดีๆนะตั้งใจดูดีๆนะคะเพราะสระแอะมันมีการเปลี่ยนรูปเหมือนกับสระเอะสระเอะที่เราเรียนไปแล้วมันเป็นยังไงนะจำได้อีกไหมคะสระเอะเมื่อมีตัวสะกดจะเหลือสระเอไว้ข้างหน้าและสระอะข้างหลังจะเปลี่ยนเป็นไม้ไต่คูและสระแอะล่ะอ่ะมาทบทวนกันหน่อยขอกระดานเลยดีกว่าจะได้มองเห็นชัดๆอ้าวมาเดี๋ยวคุณครูทบทวนสระเอะก่อนนะก่อนจะไปสระแอะเพราะมันคล้ายๆกันอ่ะมาดูอีกครั้งแบบนี้คือสระเอะใช่ไหมคะสระเอะเมื่อมีตัวสะกดปุ๊บแบบนี้ ปอเอะเนาะเป็นสระอะด้านหลังต้องเปลี่ยนเป็นไม้ไต่คูกลายเป็นปอเอะนอเป็นแบบนี้นะคะแล้วสระแอะล่ะสระแอะก็คล้ายๆสระเอะนี่แหละแต่ข้างหน้าจากที่เป็นสระเอก็จะกลายเป็นสระแอ ซึ่งมีไม่กี่คำเดี๋ยวเรามาดูเลยมาดูคำที่หนึ่งค่ะคำที่หนึ่งคำนี้ ขอแอะแขะ ขอแอะแขะ แบบนี้อ่านว่าขอแอะแขะไม่มีตัวสะกด เอางองูเข้ามาเป็นตัวสะกดสะกดว่าขอแอะงอแข็งขอแอะงอแข็ง แต่มันจะอยู่ในรูปแบบนี้ไม่ได้อะไรต้องเปลี่ยนไปคะสระอะสระอะหายไป แล้วอะไรขึ้นมาแทนไม้ไต่คูขึ้นมาแทนอยู่ข้างบนสะกดว่าขอแอะงอแข็งขอแอะงอแข็ง ได้นะคะขอแอะงอแข็งอ้าวไปไหนลองอีกหนึ่งคำ คำนี้ทอแอะแทะทอแอะแทะ กอไก่เข้ามา กลายเป็นทอแอะกอแท็ก ทอแอะกอแท็ก แท็ก ได้นะคะอ้าวอีกหนึ่งคำสุดท้ายตัวอย่างอีกหนึ่งคำชอแอะแชะชอแอะแชะ ใส่กอไก่เข้ามา สระอะหายไปกลายเป็นไม้ไต่คูสะกดว่าชอแอะกอแช็กชอแอะกอแช็ก ไฟแช็กได้นะคะไฟแช็กอันไหนลองทบทวนอีกหนึ่งรอบคำที่หนึ่งเมื่อกี้อะไรนะขอแอะงอแข็งขอแอะงอแข็งคำที่สองทอแอะกอแท็กทอแอะกอแท็กและคำที่สามชอแอะกอแช็กชอแอะกอแช็กได้นะคะได้เอาไปเรียบร้อยมาต่อกันที่สระแอสระแอก็ง่ายๆเลยวางอยู่ข้างหน้าแบบนี้เหมือนเดิมมีตัวสะกดไม่ต้องเปลี่ยนไม่ต้องไปไหนอยู่ที่เดิมอยู่ที่เดิมอ่ะมาเริ่มเลยคำที่หนึ่ง บอแอกอแบกบอแอกอแบกสระแอไปไหนไหมคะไม่ไปไหนสระแอเปลี่ยนรูปไหมคะไม่เปลี่ยนแปลงร่างไหมคะไม่เปลี่ยนอยู่ที่เดิมเลยอยู่ที่เดิมเลยบอแอกอแบกแบกแบกได้นะอ่ะไปคำที่สองชอแอกอแฉกชอแอกอแฉกแฉกคำต่อไป ยอแอกอแยกยอแอกอแยกแยกแยกได้ผ่านไปอ่ะคำต่อไปขึ้นมาดอแอดอแดดดอแอดอแดดแดดแดดคำต่อไปฝอแอดอแฝดฝอแอดอแฝด แฝด แฝดคำต่อไป อแอบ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 แอบ แอบคำต่อไป สอแอบอแสบแสบแสบและคำต่อไป คอแอบอแคบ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 ได้นะคะคำต่อไปเลยมาสะกดพร้อมกันดอแองอแดงดอแองอแดงแดงแดงคำต่อไป สอแองอแสงสอแองอแสงแสงแสงคำต่อไป พอแองอแพงแพงแพงได้นะคะเรียบร้อยคำต่อไปค่ะสะกดพร้อมกัน จอแอ จอแอมอแจมแจมแจมคำต่อไป ถอแอมอแถมแถมแถมได้นะคะคำต่อไป ยอแอมอแยมแยมแยมคำต่อไปเลยค่ะบอแอนอแบนแบนแบนคำต่อไปขึ้นมาขอแอนอแขนแขนแขนคำต่อไปทอแอนอแทนแทนแทนได้นะเอาผ่านไปต่อไปขึ้นมาค่ะ ซอแอวอแซวซอแอวอแซวแซวได้นะไปและต่อไปนอแอวอแนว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 คำสุดท้ายขึ้นมาค่ะ วอแอวอแวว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 วาวเลยไป ได้แล้วหนึ่งพยางค์เมื่อกี้แบบหนึ่งพยางค์มาฝึกอ่านคำที่ผสมด้วยสระแอสระแอะมีตัวสะกดนะทั้งสระแอสระแอะเลยดูให้ดีอันไหนแออันไหนแอะนะคะอ้าวถ้าสระแอะมันจะมีอะไรนะมีไม้ไต่คูถ้ามีไม้ไต่คูมันคือสระแอะดูให้ดีอ้าวมาสะกดพร้อมกันแบบสองพยางค์คำที่หนึ่งขึ้นมาค่ะ คำนี้สะกดยังไงคะใครสะกดได้บ้าง ขอแอะงอแข็งรอแองอแรงแข็งแรงแข็งแรงแข็งแรงได้นะคะแข็งแรงไปได้คำต่อไป ขอแอนอแขนยออาวอยาวแขนยาวแขนยาวแขนยาวไปคำต่อไป ฝออาฝาฝอแอดอแฝดฝาแฝดฝาแฝดได้นะคะไปแล้วคำต่อไปขึ้นมาสะกดพร้อมกันค่ะยออางอยางบอแอนอแบนยางแบนยางแบน ยางแบนคำต่อไปขึ้นมา สออีสีดอแองอแดงสีแดงสีแดงสีแดงต่อไปสะกดพร้อมกันลอแอบอแลบลออีนอลิ้นไม้โทลิ้นแลบลิ้นแลบลิ้นแลบลิ้น สอแอบอแสบตออาตาแสบตาแสบตาแสบตาคำต่อไป วอแอวอแวววออาวอวาวแวววาวแวววาวแวววาวได้นะคะคำต่อไป ตออากอตากดอแอดอแดดตากแดดตากแดดตากแดดได้นะคะตากแดด และคำสุดท้าย ทอแอะกอแท็กซออีซีไม้เอกซี่แท็กซี่แท็กซี่ข้างหน้าเป็นสระแอข้างบนมีไม้ไต่คูมันคือสระแอะทอแอะกอแท็กซออีซีไม้เอกซี่แท็กซี่แท็กซี่แท็กซี่ได้นะคะแท็กซี่อ้าวไปได้
สระเอะกับสระแอะที่มีตัวสะกดได้แล้วล่ะค่ะ
แล้วสระเอะที่มีตัวสะกดกับสระแอะที่มีตัวสะกดมันเป็นแบบไหนไหนลองเล่าให้คุณครูฟังซิ
สระเอะเมื่อมีตัวสะกดจะเหลือสระเอและสระอะจะกลายเป็นไม้ไต่คู้ค่ะสระแอะเมื่อมีตัวสะกดจะเหลือสระแอสระอะด้านหลังก็กลายเป็นไม้ไต่คู้เหมือนกันค่ะ
โอ้โหบองเก่ง
ฟังเก่งตั้งใจฟังก็เลยตอบได้หมดเลย
อ้าวเดี๋ยวคุณครูขึ้นคำบนหัวบองนะอ่าบองอ่านคำนี้อ่านว่าอะไรคะ
แข็งแรงหน้าสระแอะข้างหลังสระแอ
อ่านว่าแข็งแรง
แข็งแรง
คำนี้ล่ะบองอ่านเป็นไหม
ทอแอะกอแท็กซออีซีไม้เอกซี่แท็กซี่ค่ะ
โอ้โหเก่งทุกคำเลยบองนี้จำได้หมดเลยวันนี้เรียนเพลินเลยจบอีกแล้ว
นี่เรียนเพลินเลยจบอีกแล้ว
อ้าวถึงเวลาลาน้องแล้วอ่าบอกลาน้องปหนึ่งก่อน
ลาลาลา ลา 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 ลาลาลา ก่อนนะคะน้องๆปหนึ่งบองคิดถึ ทุกคนนะ แล้วพรุ่งนี้บองจะมาใหม่ค่ะ ไปก่อนนะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
อือหือจุบจุบใหญ่แล้วอ้าวไปค่ะไปแล้ววันนี้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ
วันนี้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ น้องบองอยู่ไหนน้องบองอยู่ไหนนี่จ้าอยู่นี่จ้าสบายดีหรือไรสุขสบายทั้งกายใจไปก่อนลาสวัสดีไปจุ๊บจุ๊บจุ๊บไปแล้วนะแวะ